นี่นะคะ วันนี้เรามาพัฒนา
มาพัฒนาห้องน้ำเลยนะจ๊ะ
พัฒนาอยู่ในวัดนะคะ
มาทางนี้มาตัวนี้เฮา
ร่วมกันช่วยกันพัฒนานี่นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ก็มีเห็นอันมุกอันถูกกันเลย นะเพื่อแบบไปห้องน้ำ
ช่วยกันพัฒนานะคะ จิตอาสามาทางวัดก็ได้เนาะวันนี้เรามีพัฒนา
มีไหม
ห้องน้ำห้องท่า
เข้าแล้วไม่ปวดอันนั้น
ช่วยกันช่วยกัน
เข้าแล้วปิดไปเลยเหรอ รถอันพัฒนา อันเป่งน่ะ
ไม่มีบ่
เห็นอยู่บ่ ไม่เห็นเลย
เราจะมาฝั่งทางนี้
เห็นที่ดินทั้งหมดไม่ได้เห็นอันถูถูได้ถู เอาไปเลยถู
มันก็ต้องมีแล้ว
เว้ย ยังไม่ได้พัฒนาเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ต้องมีแล้ว ขัดอันที่ขัด
อันขัดนะเนี่ยกูไม่ได้ซื้อไว้กูไม่ได้ซื้อไว้เลยบอก
มีเห็นบอกตอนนั้น
ไม่ได้เห็นขี้ดินทั้งหมด ต้องได้อันบัตรมันนะหอย
ไปหาพื้นทางพื้นแล้ว
ไปถามในปีเท่า
ไปอันได้อันไม้ขัด
อ๋อ
ว่าตัดอยู่ ต้องมีกระถาง
ต้องไม่มีก็ถามสิ ไม่มีนะจ๊ะ เอาจะมีแม้นห้องน้ำเพิ่นเพิ่นบอก
ต้องได้ไปหามาแล้วเฮ้ย
ไปหาเนี่ยแล้ว แล้วมันไม่ได้ไปหาก็มาจะรู้ว่าเห็นเนี่ยไม่ปัดมัน
ได้บอกเฮ้ยทางนั้น
ไม่ได้ได้เฮ้ย
อันนี้เราไม่ได้เห็นเพลือมีถามพระครูว่าอยู่ทางเรือ แล้วก็เฮาก็ล้างเฮาก็ถู
อยู่สิเลย พอเห็นเขาไหมนึงแล้ว
มาช่วยกันพัฒนา เอาแปรงเอาอะไรมาขัด
เออก็ต้องไม่เปลี่ยนแล้วที่ห้องล้างก่อนนะ
มาเฮ้ยกันกวาดแถวนี้ซะก่อน กวาดไอ้เอาวาดสักหน่อยพอได้
เอออาม่าแม่อาม่าได้ช้อนเดียวนั่นบอก แม่ได้ช้อนเดียวนั่นแหละ เจ๊อาม่าด้วยถึงจะจ่ายมาแห้งคนนี่ล่ะ โอ้เนาะเออหลีว่าเราเอาไหม อันผู้หญิงนี่นะห้องน้ำ นึกว่าผลซื้อไปหลัง ทำความสะอาดห้องน้ำจ้าวันนี้ ดำสีสีเลย ผู้หญิงทั้งนั้นเลยก็เลย
แล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยไม่ได้ใส่น้ำยาบ่เธอ
มันไม่มีก็ ผงซักผ้าอะไรก็ไม่มีบ่เหรอ
ผงซักผ้าอยู่ไหน
จิตอาสา เก็บกวาดทำความสะอาดห้องน้ำก่อน
ไม่ได้ขดน้ำยาอยู่นั่นนะ รถแล้วขดน้ำยาอยู่บ่เจ้าคุณน่ะ
ไม่มี ได้ผงซักผ้าหรือเก่าเชื้อ
ที่เหลือผงซักผ้าน่ะเธอ แปนในผงซักผ้าบ่ ถูซื้อๆนี่บ่เฮาน่ะ
น้ำยาก็ไม่ได้
น้ำยาก็ไม่ได้
มดก็เยอะมดก็เยอะ วันนี้เรามาทำความสะอาดอยู่ที่วัดนะคะจิตอาสา ส่วนหนึ่งก็จะไปที่โรงเรียน ก็นี่ก็จะมาทำที่ วัดนะคะเพราะว่าเราลงมาวันพระมา ที่วัดวันนี้ก็เลยได้มาพัฒนา
ส่วนตรงนี้นะ จะมีการพัฒนา อ่ะไป
เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวนี้
เออไป
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไป ผงซักผ้าไม่ได้นะเธอเออ
แล้วห้องห้องมันนี้เดี๋ยว
ห้องลุงเล็กกว่าหรือเปล่า
กวาดเธอยังไม่ได้ได้คัด ไม่ได้คัดไม่ได้อันนั้นคัด
พวกเอาสักไหนก่อน
ทั้งรอดตัวนี้ไม่ได้คัดอันนี้ก็คัดแทนห้องน้ำกันเด้อ แต่ว่าขี้ดินคนยางเข้ามากระปุก
ขึ้น
เห็นแต่ขี้ตมขี้ดินทั้งหมด
ขึ้นไม่แข็งแก ขึ้นไม่แข็งแค่เดินนี่นะ
แข่งกัน
ขี้ดินทั้งหมดเดี๋ยวพ่อคนเขาหลักคนเข้ามาแล้วไปซื้อ
จะห้องเตาจะเลย ของนั้นกวาดเอาหมดเลยไม่ได้อันคัด
มันก็ไม่ได้น้ำหอมเชื่อมันก็ไม่ได้ไม่ได้น้ำยามันก็มีกลิ่นแล้ว
นี่นะคะก็จะมาตรงนี้ก่อน
อย่างแล้ว
สั้นไล่บ่อยไม่ได้
อันนี้เขามันมาเอาแต่กันไหน
เออ
ตอนนี้
ช่วยกันหลายคนนะคะ
ต้องเอาอันนั้นบอกอัดอันนี้คัดมันก็เลยละ
อืม อืม
ไม่เลิกแบบนี้ เลย
ช่วยกันช่วยกันนะคะ
ที่เรือมันเอาไปแล้วมาพูดเท่าไหร่
นะคะ น้ำท่อก็มา พากันช่วยกันทำนะคะ จิตอาสามาทำความดีที่วัดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เอามาว่าตูเนี่ยอันนั้น